สวัสดีจ้ามายายจะทอมสิ้ผ้ามากินผัดขี้เมาจับมือนีกินผัดขี้เมามือนีลูกสาวมาหาคุณนายไก่มาหาแม่ไกพ่พาแซ่บมาหามือนีสวัสดีค่ะมาจานชูฟูสู้คนละมือนีเห็นจานอยู่เด้วมือนีแยบสบายเพราะเห็นจานเนี้ยจะหอมเด้อเดเ๋ยบ้างผัดขี้เมาจับพี่น้อง <c oughs> มือนีอากาศดีลูกสาวเลยมาหายายทีบอกก่อนแต่หลายคนจะเห็นอเออเห็นแตเจ้า Mam mama kai bóng cài bóng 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 tôi bóng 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 là bóng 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 เอาหัวมีตดตัดเด้พี่น้องพาานะ่อว่าอย่างพาะว่าเอาแบบเน่าๆนั่นแหละเอาแบบเน่าๆเต๋อมไม่เย่าใช่ไหมมันก็เนวคนเอาสวยย้ายน้ำตาลน้ำตาลอม่คอยหนีมวยแม่พี่น้องมึงพวกมันเสียเน่าวไว้ฮพี่ผูอาถพอบที่ มาเจ้ามาอืมปลาหมึกก็มีปูอัดก็มีเส้นกับเาวนี่ย

เพชรกับพ่อดีพี่น้องควัเบิงึงกันแลไปบินไปนผู้อัดได้หอมมากมาก กินทุ่งนี่แหละกินอยู่เรียวไปไม่ได้แปร๊ะได้ต้องย้ายกันนองนนะไปซื้อไก่ก็ได้ต้องไปซื้อไก่มันจังดีมันจังสีดีนทำแล้วถือออกดังซื้อไก่มันสีบอดตบอดดีซื้ออีหยังต้องไปซื้อไก่ เนี่ยใจมันมันบ่าบ ah, ัตตันบัต่บัมันบัตัดมันก็ดีใจละพาดไม่เองแย้บแค่ทแ้วันมันยาอ่ะคนจีนเขาถือจะแย่จนหอมเป็นเล่า่ะละจว่าอําตั้งเขาบอกอฮะแม่สินีบให้นีมบางไหนนีมบงนีเตี๋ยวอ๋อ สูงคนแซ่บแซบใส่เผ็ดกับพ่อดีเลยพี่น้องเผ็ดกับพ่อดีพ่อดีกับเผ็ดอืมอำลังสืบกินแบบนี้จามฟิดจามแปะญี่ปุ่นพี่น้องเลยจะสร้างแล้ว่าถึ่โมเมนเ์ห้าจจามโดดทวนเลย พัดเสร็จพัดขี้เมาพัดเสร็จพี่น้องพัดแบบง่ายง่ายมอลีลร่าพัดแบบง่ายง่ายกินขอาวบานด้จริงหรอสวัสดีทุกท่านค่ะ nhiều anh phát kiếm phu nhân cả bữa đập khi nào ừ. mẹ mắt này mẹ kiếm ở đây đây này bai hoa bai cao cả, cả mẹ มาก็อ okay, so no. ันก็คืนเฮ้ยคือบางบ้านเธอมันกขนาวเบางที่เท่เขาอ่าห้อวเสียใบห้าวเสียนพี่น้องห้าวจะไปห้าวห้าวจะไปถอนมันกระเทียมเนี่ยปลูกที่ประเทศโนเว่เนี่ยกระเทียมกระซังหอมหัวใหญ่กระตามมันสคืนสุปปีพี่น้องสาราแหน่ขึ้กันคืนสุปปี้ขุนควนใหญ่จาหอมทักมันเราไม่ึ้นหลายๆกันแยกจากหอมเดียวอาไปให้เบิ่ง เมื่อไปเลยจังมาแล้วถามงูมาเห็ดคอมพิวอตร์ให้นี่แล้ว จะตีนยิ้นแสงกลังแสกข้ามาในเรืองพี่น้องเอียกลังคุยกันตัวลบมูนเสียงดังเสียงดังใล้ตัวบันท่างย้ำเ้อาที่ไรคุณบอดมากพอดีผมโอ้เพแบบห้องใช้พุดบอดไหมจะน่ารัก็เป่าปิดไต้ปัญญังเราปิดอันปิดไม่บอกน้ำมูกับอะ่ร ถ้าสิไปหามเขากับ่าใด้าหนี้พี่น้องมันคนลดหนาทีบอกให้ควนบกนุกควนมอีชี่มากใก่ปิด <c oughs> ปิดประตูเลยแล้วลิปน,นี้ก็ทซ้ำหนีนะจาา้าก,ากอฝากกดแชกกดให่ฮ้อนใจแยกกันหอมเลยเด้อจ๊ะกดเดอจลาเด้อ